ฮักเกินใจห้าม แก้วตาอย่าว่ากันเด้อ คำว่าที่รัก อยากเมมเอาไว้สักเบอร์ คนนั้นของเธอ แบบนี้ใกล้เคียงกันบ่ คนนั้นของเธอ แบบอ้ายนี้พอได้บ่น้อ เที่ยงกี่นาทีแล้วนี่ทุกคน <coughs> เมื่อย เมื่อยเฮ็ดฮั้วกับอีเอื้อย มานอนพักหน่อยหนึ่ง ฉันมีตัวช่วยแล้ว มีตัวช่วยแล้วจ้า สิปลูกข้าวโพดเพิ่มพี่น้องเอ้ย ขยายออกมาอีก 2 ไฮ่ ทำรั้วออกมาอีก แม่เด้อ ใส่แหละส้นมันน่ะ ตัดถิ่มซะ เว้นแล้วกูเคืองตาเด้ ใช่แล้วนะ ฮะ เขาเฮ็ดหยังวะ ใส่ละส้นมันน่ะ อันนี้ ที่มันยาวๆ หั่นนะ โน่ มาตัดดูโน่ โตโน่มาแล้ว ใส่เลย เด้นะ ส้นมันนะ มันขาดแล้ว นี่ มันขาดแล้วบ่แม่นติ ขาดแล้วบ่ <coughs> น้องโตโน่มาซอยแล้วพี่น้อง เออ ปะไว้แล้ว คันมันขาดนะ สู้ไหมคะมาดาม สู้ตั้งแต่เช้าๆ พุ้นพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้นางแหน่ เดี๋ยวให้สาวเอื้อยมัดก่อน ให้สาวเอื้อยพามัดก่อน กินข้าวมาแล้วเนาะ ซ้ำพอ สิมาแต่เช้าก็บ่มาเด้ อ้อมฮั้วมาอีก เบิ่งดูสวนหั่นน่ะพี่น้อง สุดแสงหูแสงตา อีเอื้อย อีเอื้อย มึงปลูกให้ตาเหลือกไปเลย น้ำเฮานะ ตอนนี้นะยังเพียงพออยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพืชใหญ่ไปก็อาจสิบ่พอ ตอนแรกว่า 4 ไฮ่ กลายเป็น 6 ฮะ กูสิพามึงเฮ็ดไปอีกนี่ อีก 3 นี่ได้นี่ อีก 3 ไฮ่ ปลูกทุกอย่างค่ะ อะไรอีกไอ้ การที่มีลูกนะ เป็นจั่งซั้นแหละ ลูกขอเงิน 10 บาท เดี๋ยวนี้นะ หนูต้องมีผัวนะคะลูก อย่างเช่นผัวคนนี้ ผัวคนล่าสุดใช่ไหมคะ โนโน่ เผื่อไว้เด้อ เพราะว่าสิขุดดินขึ้นไปอัน
จ่มให้เมื่อคืนนี่ มีอยากตอบแชท เช้านี้นะ โทรมา
โอ้ ผัวบ่
อ้าว เฮ้ย โทรคือบ่มาตะลุมนะ ผ้าทะเลน่ะ ตัวเป้าอย่างบ่
ดึงลงไปแม่หนู
แล้วหมอนี่
มาดาม มึงผูกไว้เด้อ กูผูกไว้ดีๆ นะ มันหลุดไอ้นี่ เออ ได้แล้ว ผูกเสร็จอันนั้นแล้ว
โอ้ย
มาดาม
มันคือบ่ถึง
นี่ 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 มาดึงจ่องตัวนี้ก่อน กูผูกบ่ได้ดีได้ ผูกใหม่เด้อนี่ มันบ่อยู่ดอกนี่ มึงผูกใหม่ ผูกใหม่ นี่ แล้วก็มัดใส่เสาตัวนั้นโลด สิปลูกข้าวโพดมาอีก เฮาอบในไว้เรียบร้อย สิอบไว้จักคืนนี้ก็มื้อนี้ 2 คืนพอนะ มื้ออื่นจั่งสิปลูก ฮักเกินใจห้าม แก้วตาอย่าว่ากันเด้อ ปลาส้นนำเด้อโตโน่เด้อ โน่ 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 มีมัดขึ้นจังซี่ พี้ ฝั่งทางนี้สั่งว่าปิดตายไปเลย ไม่ให้มีรูหายใจ นา 6 ไฮ่ จักผลผลิตสิออกมาส่ำใด กะทั้งลุ้นแหน่ ทั้งให้กำลังใจเจ้าของแหน่ ที่สำคัญกะขอกำลังใจจาก FC เด้อพี่น้องเด้อ ขอกำลังใจจากแฟนคลับ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจ หลักโตนี้น่ะ แล้วให้บักสินเอาออกโลดเด้อนี่ บ่ผูกใกล้เด้งัวควายนะ ผูกใกล้คือเรียบร้อยเลยนะ <coughs> ได้แล้ว เฮาก็มาส่วนดินขึ้นโป๊ะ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 มาจากทางนั้น หัวหน้าโตไปไสเกาะ ผู้ใดไปมาเกิดวันนี้อีกแล้วเนาะสูเนาะ ฮะ มันถืกน้ำแล้วมันหดบ่เจ้า เนาะ ผูกลงลุ่มพุ้นละมา เออ
จำลง ให้ผูกจำลง ผูกจำดินเลย
ผูกจำดินเลย อันนั้นมึง ไม่ใช่โตโน่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่หนู
เรื่องจำเรื่องอะไรนะมึง
ผู้ชายค่ะ ไม่ใช่หนู
โอ้ เป็นสิบ่ค่ะ สันดานของกะเทย ถ้าพูดเรื่องซี่ขึ้นมานะ พร้อมมาก <laughs> พร้อมมาก
ผัวไม่อยู่ไง ผัวไม่อยู่ไงคุณอาว ฮอดเด้ อยากไปหาเด้
หยุดเถอะ
หยุดเพ้อ หยุดเพ้อได้แล้ว
คิดฮอดหรือมีอารมณ์ทางเพศ
ทุกอย่างค่ะ
ถ้าเป็นกู กูจะถามอย่างนี้ มีอารมณ์ทางเพศเหรอคะ บ่ มันต่ำโพด ยืดขึ้นอีก ได้ เออ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สิแล้วแล้วแหละ อย่าว่าเด้อ บัดพืชอันเฮาใหญ่ เพราะว่า บูอึ่นก่อนนะ ต้องเจอไฟไหม
เจอไฟครับ
ต้องเจอไฟอยู่แล้ว
ได้นะครับ ถ้าไฟ
เอาลัดเลยไฟนะ ลัดวางหาเลยนี่ มานี่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้กะบ่มี ยังบ่ทันมีคลิปหยังให้เบิ่ง ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ โอ้ย